ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เป็นที่ทราบดีว่าวิถีมนตรากับวิถีปรุงยามีการเรียนรู้ที่ยากเย็นแต่หากจะเปรียบเทียบกันในความยากของการเรียนรู้วิถีมนตราก็เรียนรู้ได้ง่ายดายกว่าหลายเท่า ดังนั้นตำหนักมนตราจึงมีสาวรุ่นเยาว์ที่เป็นสาวก็ดั้งเดิมของนิกายต้ากวน อย่างไรก็ตามตำหนักโอสถไม่เคยมีสาวกรุ่นเยาว์มาก่อนซึ่งเกออยู่เมิ่งและฝูหยวนหยวนต่างรู้ดีถึงประเด็นนี้ พี่ชายเฉินท่านผ่านการทดสอบวิธีปรุงหรือไม่ เกออยู่เมิ่งลุกเดินไปหาเฉินเซี่ยงก่อนจะกล่าวถามเสียงเบาๆอันที่จริงไม่มีใครอื่นอยู่ในบริเวณใกล้เคียงแต่ด้วยการที่โถงทดสอบวรยุทธ์มีผู้คนพลุกพล่าน ดังนั้นเกออยู่เมิ่งจึงกังวลว่าใครบางคนอาจบังเอิญผ่านมาได้ยิน แน่นอนอยู่แล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มในอนาคตหากข้ามีเวลาว่างข้าจะกลั่นปรุงเม็ดยาให้พวกเจ้า จริงหรือนี่ วิเศษไปเลย เกออยู่เมิ่งกล่าวอย่างตื่นเต้น เกออยู่เมิ่งเชื่อถือในถ้อยคำของเฉินเสียงอย่างสนิทใจแต่ทว่าฝูหยวนหยวนยังไม่อยากเชื่อเสียทีเดียว การลงทะเบียนขอรับการทดสอบของเฉินเซี่ยงจำเป็นต้องใช้ตราหยกม่วงของฝูหยวนหยวนค้ำประกันและหากเฉินเซี่ยงสอบไม่ผ่านตราหยกม่วงของฝูหยวนหยวนก็จะถูกยึด แม้ยามนี้ฝูหยวนหยวนจะแสดงสีหน้าเรียบเฉยทว่าในใจนางกังวลเป็นอย่างมากเพราะไม่ต้องการสูญเสียสถานะสาวกผู้สืบทอด นายน้อยเฉินท่านผ่านการทดสอบวิธีปรุงยาจริงๆหรือ ฝูหยวนหยวนกล่าวถามเสียงต่ำหากท่านสอบไม่ผ่านตราหยกของข้าก็จะถูกยึด ตราหยกของเจ้ายังอยู่ดี เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับส่งคืนตราหยกม่วงให้กับนางหอหีบยยักษ์วาแหวนนอนหนูหอหีบยยักษ์วาแหวนนอนหนูขอบคุณที่เจ้ากล้าเสี่ยงไปกับข้าในอนาคตหากเจ้ามีเรื่องต้องการความช่วยเหลือก็สามารถบอกกับข้าได้ทุกเวลา นายน้อยเฉินท่านช่างเก่งกาจเสียเหลือเกิน ฝูหยวนหยวนเขย่าแขนเฉินเซี่ยงอย่างดีอกดีใจ เอาเป็นว่าพวกเรากลับไปที่พักกันเถอะ เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม เฉินเซี่ยงวางแผนว่าจะกลั่นปรุงเม็ดยาให้ฝูหยวนหยวนเป็นการขอบคุณโดยจะใช้เม็ดยาที่นิยมอย่างเม็ดยาเซิ่งหลี่ เป็นต้น ตราบใดที่รวบรวมสมุนไพรส่วนผสมด้วยการกลั่นปรุงเม็ดยาสำหรับเขาก็ง่ายดายราวกับการต้มน้ำร้อนดื่ม นอกจากนี้เฉินเซี่ยงยังมีแผนการใหญ่และนั่นคือการสร้างเตาปรุงยาที่สามารถกลั่นปรุงเม็ดยาได้ด้วยตัวเอง แน่นอนว่าเขาไม่คิดจะใช้เตาเทพท้าพิภพในแผนการนี้เพราะมันมีความสำคัญเกินกว่าจะทดลองดัดแปลงซึ่งมันสมควรใช้เตาปรุงยาธรรมดาในการทดลองหรือพัฒนา สำหรับกระบวนการพัฒนาเตาปรุงยาจำเป็นต้องใช้มนตราประเภทต่างๆเข้าประทับเพื่อสร้างกลไกในการกลั่นปรุงเม็ดยาด้วยตัวมันเอง หากว่าแผนการนี้สำเร็จลุล่วงการกลั่นปรุงเม็ดยาระดับทั่วไปจะทำได้โดยใส่สมุนไพรลงไปในเตาปรุงยาและรอเวลาเพียงเท่านั้น จะเห็นได้ว่าแผนการนี้สร้างข้อได้เปรียบอย่างใหญ่หลวง แต่ปัจจุบันมันเป็นเพียงความคิดเบื้องต้นเท่านั้นขณะที่การดำเนินการสมควรมีความซับซ้อนเป็นอย่างมาก ระหว่างที่ทั้งสามเดินทางกลับไปยังโรงเตี๊ยมวังมังกรฝูยูหยาได้สั่งการคนของนางให้สืบหาข่าวเกี่ยวกับการทดสอบของเฉินเซี่ยงณลานสวนคฤหาสน์กวนสู้ฝูยหยักลังยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ขณะที่มีชายหนุ่มคุกเข่าอยู่ด้านหลังของนาง ศิษย์พี่จากข้อมูลที่ข้ารวบรวมมายังไม่มีการยืนยันว่าตำหนักปรุงยาและตำหนักมนตรามีสมาชิกใหม่ซึ่งคนของข้าพบเห็นเจ้าเด็กหน้าดำเดินออกมาจากโถงทดสอบทั้งสองวิธีโดยใช้เวลาเพียงไม่นาน หลังจากกล่าวจบชายหนุ่มก็ต้องการรับรู้ปฏิกิริยาของฝูยูหยาทว่านางยังคงยืนหันหลังให้กับมันตลอดเวลา หากมันใช้เวลาในโถงทดสอบเพียงไม่นานแล้วจะผ่านการทดสอบได้อย่างไร หือ ฝูหยวนหยวนช่างโง่งมเสียจริงๆหากนางต้องสูญเสียสถานะสาวกผู้สืบทอดมันก็สมควรแล้ว ฝูยูหยากล่าวแล้วจึงหัวเราะเย้ยหยันข้าอยากรู้นักว่าหลังจากนี้นางจะกล้าอวดดีอีกหรือไม่ฮ่าฮ่า ศิษย์พี่ ดูเหมือนว่านางจะยังไม่สูญเสียสถานะสาวกผู้สืบทอด เมื่อครู่คนของข้าที่เฝ้าสังเกตการอยู่หน้าโรงเตี๊ยมวังมังกรมองเห็นว่านางมีตราหยกม่วงแขวนอยู่ที่เอว ชายหนุ่มกล่าว จะเป็นไป ได้อย่างไร หากเฉินเซี่ยงไม่ผ่านการทดสอบตราหยกม่วงของนางจะต้องถูกยึด ฝูยูหยาขมวดคิ้วแน่นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในความเป็นจริงแล้วหากว่าเฉินเซี่ยงไม่ผ่านการทดสอบวิธีมนตราตราหยกม่วงของหยวนหยวนจะต้องถูกยึดและไม่มีโอกาสได้ทดสอบวิธีปรุงยา ศิษย์พี่กล่าวได้ถูกต้องแต่ว่าเฉินเซี่ยงเดินออกจากโถงทดสอบวิธีมนตราและตรงไปที่โถงทดสอบวิธีปรุงยาจริงๆชายหนุ่มเพิ่งจะฉุกคิดถึงความผิดปกติในเรื่องนี้ได้ มันเข้าไปที่โถงทดสอบวิธีมนตราเป็นเวลานานเท่าไหร่ ฝูอยู่หยากล่าวถาม ไม่เกินหนึ่งชั่วยาม ชายหนุ่มกล่าวสำหรับโถงทดสอบวิธีปรุงยามันใช้เวลาประมาณ2ชั่วยาม ฮึ่มมตำหนักมนตราสมควรให้การช่วยเหลือฝูหยวนหยวน ฝูยูกัดฟันกล่าวข้าจะบอกให้เจ้าตำหนักยุทธทำการเพิกถอนตราหยกม่วงของหยวนหยวน ฝูหยวนหยวนเป็นสาวกรุ่นเยาว์ตำหนักมนากมลสิ่งนี้สมควรทำให้ชายชราในตำหนักมนตราเกิดความเอ็นเอียง ชายหนุ่มพยักหน้าเห็นด้วย ข้าเปลี่ยนใจแล้วข้าจะไม่บอกเจ้าตำหนักแต่ข้าจะไปที่ตำหนักมนตราเพื่อเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ฝูอยู่หยาแสยยิ้มมุมปากคืนนี้พวกเราจะนัดหมายสาวกผู้สืบทอดทั้งหมดเพื่อรวมตัวกันประท้วงที่ตำหนักมนตราในวันพรุ่งนี้ เข้าใจแล้วศิษย์พี่ ชายหนุ่มพยักหน้ารับ หลังจากเฉินเซี่ยงกลับมาถึงโรงเตี๊ยมวังมังกรเขาก็ชักชวนฝูหยวนหยวนและเกออยู่เมิ่งไปนั่งทานอาหารกันที่ลานกว้างตรงระเบียงของชั้นที่พักซึ่งตำแหน่งดังกล่าวสามารถมองเห็นศูนย์การค้าของนิกายต้ากวนได้อย่างทั่วถึง ในระหว่างที่ทานอาหารฝูหยวนหยวนก็นึกสงสัยอยู่ในใจว่าเหตุใดเฉินเซี่ยงจึงไม่ได้รับตรารับรองสถานะจากตำหนักทั้งสอง การที่ผู้เข้ารับการทดสอบสามารถสอบผ่านแต่ไม่ได้รับตรารับรองสถานะสาวกย่อมถือเป็นเรื่องที่ผิดปกติอย่างยิ่ง ฝูหยวนหยวนไม่ได้คิดถึงประเด็นที่ว่าตรารับรองสถานะของเฉินเซี่ยงเป็นตราหยกสีม่วง ดังนั้นเขาจึงไม่ได้รับตรารับรองในทันที เฉินเซี่ยงที่อยู่ในโรงเตี๊ยมวังมังกรมีการตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาเนื่องจากเขากำลังเฝ้ารอการมาของเจ้าของหุ่นเชิดวิญญาณ อย่างไรก็ตามทั้งตัวเขาและวิญญาณเงาปีศาจต่างไม่ได้ค้นพบการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติและดูเหมือนเจ้าของหุ่นเชิดวิญญาณจะได้รับผลกระทบที่ทำให้บาดเจ็บอยู่ ในช่วงหัวค่ำหวังเทียนเว่นได้มีการติดต่อมาหาเฉินเซี่ยง พี่ใหญ่ปัจจุบันข้าจัดเตรียมตราหวยกงม่วงของท่านเสร็จแล้วประเดี๋ยวข้าจะนำไปส่งให้ท่านกับมือ หวังเทียนเว่นกล่าวผ่านตระหยกสื่อสารอันที่จริงข้าได้ยินว่าที่พักชั้นบนสุดของโรงเตี๊ยมวังมังกรมีจุดชมเมืองที่ยอดเยี่ยม เจ้าไม่จำเป็นต้องมาที่นี่เอาเป็นว่าข้าจะไปที่รับตำหนักมนตราด้วยตัวเอง แต่ถ้าหวังเจ้าเป็นถึงเจ้าตำหนักมนัดมารหากเจ้ามาที่นี่ด้วยตนเองก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้สาวกแตกตื่น เข้าใจแล้วพี่ใหญ่ หวังเทียนเว่นตอบกลับ จริงสิวันพรุ่งนี้อย่าเรียกข้าว่าพี่ใหญ่ต่อหน้าคนอื่นๆเชียวเฉินเซี่ยงกล่าว ข้ารู้แล้วน่าจริงสิพี่ใหญ่ท่านจะไม่ลองทบทวนเกี่ยวกับการเข้าพักในตำหนักมนตราสักหน่อยหรือ ต้องบอกเลยว่าข้ามีสาวสวยหลายคนจะแนะนำให้ท่านได้รู้จัก หวังเทียนเว่นกล่าวพลางหัวเราะหึ่ๆข้าบอกว่าไม่ก็คือไม่เจ้าเลิกเซาซีข้าสักทีเถอะหน้า ว่าแล้วเฉินเซี่ยงก็ตัดการสื่อสารทันที หวังเทียนเว่นพลันขมวดคิ้วจ้องมองตระหยกสื่อสารเขากำลังจะสอบถามเรื่องการทดสอบวิธีปรุงยาแต่เฉินเซี่ยงตัดการสื่อสารไปดื้อๆเสียอย่างนั้น ยามนี้ฝูหยวนหยวนกับเกออยู่เมิ่งกำลังทานผลไม้และพูดคุยเล่นกันอยู่ หอหีบยายักษ์วาแหวนนอนหนูหอหีบยายักษ์วาแหวนนอนหนูพรุ่งนี้เช้าข้าจะไปที่ตำหนักมนตราเพื่อรับตรารับรองสถานะอย่างไรแล้วต้องรบกวนเจ้าพาข้าไปที่ตำหนักมนตราเฉินเซี่ยงกล่าว ไม่ใช่ปัญหา ฝูหยวนหยวนพยักหน้าทันทีอันที่จริงนางกำลังรอลุ้นอยู่ว่าเฉินเซี่ยงจะได้รับตรารับรองสถานะจริงหรือไม่ ในยามกลางดึกที่พักชั้นบนสุดของโรงเตี๊ยมวังมังกรมีบรรยากาศเงียบสงบอย่างยิ่ง ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะที่นี่มีข่ายพลังปิดกั้นเสียงรบกวนจากชั้นล่าง ที่พักชั้นยอดของโรงเตี๊ยมวังมังกรสามารถรองรับบุคคลได้กว่า10คนแต่ปัจจุบันมีเพียงเฉินเซี่ยงเก่ออยู่เมิ่งและฝูหยวนหยวนเท่านั้นที่เข้ามาพักอาศัย อันที่จริงวิญญาณเงาปีศาจก็เป็นอีกหนึ่งชีวิตที่อาศัยอยู่ในนั้นทว่าตัวตนของมันไม่ใช่มนุษย์ขณะที่คนอื่นๆไม่รับรู้การมีอยู่ของมัน ปัจจุบันเฉินเซี่ยงยังไม่ได้กลับเข้าห้องส่วนตัวเขายังคงนั่งเล่นอยู่ในสวนไม้จำลอง ส่วนทางด้านของเกออยู่เมิ่งและฝูหยวนหยวนต่างก็ปลีกตัวกลับเข้าห้องพักไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะที่เฉินเซี่ยงนั่งทอดอารมณ์อยู่นั้นเถ้าแก่ร่างท้วมก็ได้ติดต่อหาเขาผ่านตราหยกสื่อสาร นายน้อยเฉินข้ามีข่าวที่เกี่ยวข้องกับตัวท่านและคิดว่ามันค่อนข้างสำคัญทีเดียว เถ้าแก่ร่างท้วมกล่าวการติดตามข้อมูลสำคัญให้กับแขกที่เข้าพักถือเป็นบริการพิเศษจากทางโรงเตี๊ยมวังมังกร ข้ากำลังนั่งเล่นอยู่คนเดียวอย่างไรแล้วท่านขึ้นมานั่งคุยกับข้าจะดีกว่า เฉินเซี่ยงกล่าว เข้าใจแล้ว เถ้าแก่กล่าวตอบหลังจากนั้นไม่นานเขาก็มาถึงที่พักของเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงเดินไปเปิดประตูเชิญให้เถ้าแก่โรงเตี๊ยมเข้ามานั่งในสวนไม้จำลอง นายน้อยเฉินเมื่อช่วงกลางวันท่านได้เข้ารับการทดสอบวิธีมนตราและวิธีปรุงยาใช่หรือไม่ เถ้าแก่ร่างท้วมนั่งลงและกล่าวถาม ใช่เฉินเซี่ยงพยักหน้ามีอะไรอย่างนั้นหรือ ท่านไม่ผ่านการทดสอบใช่หรือไม่ เถ้าแก่ถามต่อ ทำไมท่านถึงคิดอย่างนั้น เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้ม เห็นสีหน้าของเฉินเซี่ยงเถ้าแก่โรงเตี๊ยมจึงขมวดคิ้วอย่าบอกนะว่าท่านผ่านการทดสอบ ท่านผ่านการทดสอบด้วยเวลาอันสั้นได้อย่างไร เถ้าแก่โรงเตี๊ยมวังมังกรดำเนินกิจการอยู่ที่นี่มาเป็นเวลานาน ดังนั้นเขาจึงรู้เกี่ยวกับระยะเวลาในการทดสอบสาวกนอกจากนี้เขายังรู้ว่ามีไม่กี่คนที่เข้ารับการทดสอบวิธีมนตราขณะที่วิธีปรุงยาแทบไม่เคยมีใครเข้ารับการทดสอบ เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มข้าผ่านการทดสอบแล้วและผู้อาวุโสยกย่องข้าเป็นอัจฉริยะ หากเฉินเซี่ยงบอกไปว่าเจ้าตำหนักมนตราและบรรดาอาวุโสนับถือเขาเป็นพี่ใหญ่เถ้าแก่โรงเตี๊ยมจะไม่ยอมเชื่ออย่างแน่นอน เถ้าแก่พยักหน้าก่อนจะกล่าวขึ้นว่าสายของข้ารายงานมาว่าพรุ่งนี้เช้าฝูยูหยานัดรวมตัวตสากัวผู้สืบทอดทั้งหมดเพื่อเอาเรื่องกับเจ้าตำหนักหวังแห่งตำหนักมนตรา นางจะเอาเรื่องอะไรกับเจ้าตำหนักหวัง เฉินเซี่ยงค่อนข้างประหลาดใจซึ่งเขากำลังคิดว่าหวังเทียนเว่นอาจไปหาเรื่องฝูยูหยาเพื่อเอาใจตัวเขา ดังนั้นทั้งสองฝ่ายจึงมีประเด็นขัดแย้ง ฝูยูหยาคิดว่าท่านไม่ผ่านการทดสอบ ดังนั้นตราหยกม่วงของฝูหยวนหยวนสมควรถูกเพิกถอนแต่เจ้าตำหนักหวังสมควรช่วยเหลือฝูหยวนหยวนซึ่งถือเป็นการละเมิดกฎข้อบังคับของนิกาย เฒ่าแก่กล่าว แล้วทำไมนางไม่เอาเรื่องกับตำหนักโอสถด้วย เฉินเซี่ยงหัวเราะและส่ายหัวหลังจากได้รู้ข้อเท็จจริงเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องตลก คิดว่านางไม่กล้าอาละวาดที่ตำหนักโอสถกระมัง เฒ่าแก่กล่าวดูเหมือนตำหนักโอสถจะมีบางอย่างที่ทำให้คนหยิ่ง ผยองอย่างนางต้องหวั่นเกรง อันที่จริงข้ามีนัดรับตราหยกสถานะที่ตำหนักมนตราในวันพรุ่งนี้มาดูกันว่าการประท้วงของฝูอยู่หยาจะจบลงเช่นไร ถ้าเช่นนั้นก็ไม่มีสิ่งใดต้องกังวลข้าหมดธุระแล้วเชิญนายน้อยเฉินพักผ่อนตามสบาย เฒ่าแก่ร่างท้วมกล่าว จริงสิเฒ่าแก่การจ้างวานคนคุ้มกันได้เรื่องอย่างไรบ้าง เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ปัจจุบันมีความคืบหน้าเล็กน้อยแต่เชื่อว่าท่านจะได้รับข่าวดี เฒ่าแก่กล่าว ไม่เลวทีเดียว เฉินเซี่ยงพยักหน้าหลังจากนั้นเขาก็เดินไปส่งเฒ่าแก่ที่หน้าประตู หลังจากเฒ่าแก่จากไปเฉินเซี่ยงก็ติดต่อหาหวังเทียนเว่นทันที ตาเฒ่าหวังฟูยุหยานัดรวมตัวสาวกผู้สืบทอดเพื่อทำการประท้วงเจ้าในวันพรุ่งนี้เจ้าได้ยินข่าวนี้แล้วหรือยัง เฉินเซี่ยงกล่าวถาม แน่นอนว่าข้าได้ยินแล้วฮ่าฮ่า หวังเทียนเว่นหัวเราะท่านรอดูก็แล้วกันว่าพรุ่งนี้ข้าจะตอบโต้นางเช่นไร ฮ่าฮ่า เฉินเซี่ยงเม้มริมฝีปากหมายความว่าเจ้ารับรู้ตั้งนานแล้วว่าแต่ทำไมเจ้าถึงไม่บอกให้ข้ารับรู้บ้าง เพราะมันเป็นเรื่องไร้สาระดังนั้นข้าจึงไม่คิดจะรายงานพี่ใหญ่เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ท่านมารอดูอะไรสนุกๆก็แล้วกันหวังเทียนเว่นกล่าว เฉินเซี่ยงกล่าวรับหลังจากสิ้นสุดการสื่อสารเขาก็รู้สึกว่าน้ำเสียงของหวังเทียนเว่นแฝงเล่ห์ในบางอย่างและมันทำให้เขาสังหรณ์ใจชอบกล ในยามรุ่งสางเฉินเซี่ยงได้ไปเคาะประตูปลุกฝูหยวนหยวนและเกยอยู่เมิ่ง ทั้งสองไม่ได้รู้เรื่องการประท้วง ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงบอกให้พวกนางรับรู้หลังจากทั้งสองตื่นนอน นางนั่นจะอาละวาดเกินไปแล้วชัดเจนว่านางไม่ต้องการให้ข้าเป็นสาวกผู้สืบทอด ฝูหยวนหยวนกัดฟันแค่นเสียง เอาหน้าประเดี๋ยวพวกเราจะได้รู้ว่านางต้องพบเจอกับอะไร เฉินเซี่ยงกล่าวปนหัวเราะ ฝูหยวนหยวนกับเกยอยู่เมืองรีบานอาบานและแต่งตัวอย่างรวดเร็วจากนั้นพวกเขาจึงพากันไปยังตำหนักมนตรา เมื่อเฒ่าแก่โรงเตรียมรู้ว่าเฉินเซี่ยงออกจากที่พักเขาก็ส่งคนตามไปเกาะติดสถานการณ์อย่างลับๆตำหนักมนตราตั้งอยู่ที่ทิศใต้ของนิกายต้ากวนก่อสร้างในรูปแบบหมู่บ้านคฤหาสน์บนยอดเขา และแล้วเฉินเซี่ยงก็ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าที่นี่มีคนมาชุมนุมกันตั้งแต่ยามไก่โห่ สาวกผู้สืบทอดเหล่านี้ถูกนัดหมายโดยฝูยูหยาซึ่งทุกคนไม่กล้าที่จะมาช้ากว่าฝูยูหยา สาวกผู้สืบทอดมีจำนวนนับร้อยหากเฉลี่ยสัดส่วนก็จะเป็นชายหนุ่ม7ส่วนและเป็นหญิงสาว3ส่วน ในบรรดาสาวกผู้สืบทอดฝูยูหยากับฝูหยวนหยวนถือเป็นสาวกที่โดดเด่นกว่าใครๆเมื่อเหล่าสาวกผู้สืบทอดมองเห็นกลุ่มคณะของเฉินเซี่ยงทุกคนก็จ้องมองพวกเขาด้วยสายตาดูหมิ่น แน่นอนว่าฝูยูหยาเป็นผู้มีอิทธิพลต่อสาวกเหล่านี้ขณะที่ทุกคนต้องการเอาอกเอาใจฝูยูหยา ดังนั้นทุกคนจึงมีอคติต่อกลุ่มคณะของเฉินเซี่ยง ฝูยูหยามาถึงที่นี่ได้สักพักแล้วแต่นางซ่อนตัวอย่างลับๆและเมื่อเห็นว่ากลุ่มคณะเฉินเซี่ยงมาที่นี่นางก็ปรากฏตัวทันที สาวกผู้สืบทอดได้ชุมนุมกันอยู่ที่ลานกว้างหน้าตำหนักมนตราเมื่อฝูยูหยาปรากฏตัวทุกคนจึงตะโกนทำความเคารพและคุกเข่าลงพร้อมเพรียงกัน ทำความเคารพท่านหัวหน้าสาวก ตำหนักมนตรามีสมาชิกประมาณ100คนส่วนใหญ่จะเป็นวัยกลางคนและวัยชราซึ่งทุกคนกำลังมองดูการชุมนุมของสาวกผู้สืบทอดด้วยความรู้สึกที่ไม่พอใจ หลังจากหวังเทียนเว่นรู้ว่าเฉินเซี่ยงมาถึงแล้วเขาเดินออกมาที่หน้าตำหนักทันที เจ้าตำหนักหวังพวกข้ามาที่นี่เพื่อต้องการสอบถามว่าเหตุใดตราหยกม่วงของฝูหยวนหยวนจึงไม่ถูกเพิกถอน ฝูยูหยากล่าวถามเสียงดังไปยังหวังเทียนเว่น แล้วทำไมข้าจะต้องเพิกถอนตราหยกม่วงของนาง หวังเทียนเว่นใส่ยะยิ้มสาวน้อยดีชั่วข้าก็ถือเป็นอาวุโสของเจ้าไฉนเจ้าถึงไม่ทำความเคารพเมื่อได้พบข้า ฝูหยวนหยวนเป็นคนแนะนำให้เฉินเซี่ยงเข้ารับการทดสอบตราหยกม่วงของนางก็คือเครื่องค้ำประกันตามกฎข้อบังของนิกายต้ากวนท่านจะต้องเพิกถอนตราหยกม่วงทันทีที่เฉินเซี่ยงไม่ผ่านการทดสอบ ฝูหยูหยากล่าวด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวครั้นจึงชี้มือไปที่ฝูหยวนหยวนแต่ปัจจุบันทุกคนสามารถเห็นได้ชัดว่านางยังคงมีตราหยกม่วงแขวนอยู่ที่เอว แล้วใครบอกกับเจ้าว่าเฉินเซี่ยงไม่ผ่านการทดสอบ หวังเทียนเว่นหัวเราะเสียงดังเขาไม่เพียงผ่านการทดสอบเท่านั้น แต่ปัจจุบันเขามีสถานะเป็นสาวกผู้สืบทอดแห่งตำหนักมนตรา ต้องบอกเลยว่าเขาคือสาวกผู้สืบทอดคนแรกแห่งตำหนักมนตราไหนๆพวกเจ้าก็แห่กันมาถึงที่นี่อย่างไรแล้วก็ช่วยเป็นสักขีพยานในการส่งมอบตราหยกม่วงด้วยแล้วกัน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ